สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตัวละครที่เอ่อเรียกว่าทั้งเก่งทั้งร้ายกาจเลยคนหนึ่งในจักรวาลกิมย้ง อาวเอี้ยงฮง หรือพิษประจิมนะครับ ตัวละครจากมังกรหยกเลย ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะด้านวรยุทธ์ แต่ก็นะ ความทะเยอทะยานนี่สูงปรี๊ดแบบไม่สนอะไรเลย เรามีบทความที่เจาะลึกเกี่ยวกับตัวละครนี้อยู่พอดีเอ่อลองมาสำรวจกันดูว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไง มีมุมไหนที่เราอาจจะยังไม่เคยนึกถึงบ้าง
ค่ะ น่าสนใจมาก อาวเอี้ยงฮงนี่คือ ถ้ามองเผินๆ ก็ดูเป็นตัวร้ายชัดเจนนะคะ แต่พอไปดูดีๆ แล้วเนี่ยอืมมันมีความซับซ้อนอยู่เยอะเลย ทั้งความเก่งกาจที่แบบว่าสุดยอดจริงๆ แล้วก็ความมุ่งมั่นที่เอ่ออาจจะน่าทึ่ง แม้ว่าจะไปในทางที่ผิดๆ ก็ตาม แล้วก็เหมือนจะมีปมบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ ปมสำคัญหรือแรงขับเคลื่อนหลักของเขาเลยก็คือ คัมภีร์เก้าอิม สุดยอดคัมภีร์ที่ใครๆก็อยากได้นั่นแหละ เขาทำทุกวิถีทางเลยนะ เพื่อให้ได้มันมา ไม่สนวิถีทางเลยจริงๆนะ จนมันส่งผลร้ายไปทั่วเลยนะครับ รวมถึงกระทบไปถึงหลานชายตัวเองด้วย อาเวียงเค้ก ที่ต้องมาตายเพราะเอี้ยคังเนี่ย ก็ เออส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการกระทำของอาวเอี้ยงฮงนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วคนที่มองเกมขาดตั้งแต่แรกเลยว่าอาวเอี้ยงฮงนี่แหละอันตรายที่สุด ก็คือเฮ้งเต็งเอียง กลางเทียมเทพเจ้าไงคะ ผู้ครอบครองคัมภีร์เก้าอิมอยู่ตอนนั้น เขารู้เลยว่าต้องหาทางรับมืออาวเอี้ยงฮงให้ได้ ก็เลยลงทุนเดินทางไกลไปหาต้วนจีเฮงราชันทักษิณเพื่อถ่ายทอดวิชาดันชนีเอกสุริยันให้เลยนะ เพราะว่าวิชานี้มันเป็นวิชาที่เอาไว้ข่มวิชาพลังคางคกของอาวเอี้ยงฮงโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่เหมือนเคยได้ยินว่าในฉบับปรับปรุงหลังๆนี่ มีการแก้รายละเอียดนิดหน่อยใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าให้เฮงเต็งเอียงถ่ายทอดพลังลมปราณของสำนักชวนจิน ให้ต้วนจีเฮงแทน เพื่อไปเสริมพลังดัชนีเดิมที่เขามีอยู่แล้วให้มันแกร่งขึ้นไปอีก แล้วตัวเฮงเต็งเอียงเองก็แอบไปเรียนวิชาดัชนีมาด้วย เหมือนวางแผนซ้อนแผนไว้อีกที เผื่อว่าตัวเองเป็นอะไรไป อาวเอี้ยงฮงจะได้ไม่เหิมเกริมง่าย ๆ นะครับ
ตรงนี้มันสะท้อนความฉลาดของเฮ้งเต็งเอียงมากๆเลยนะคะ คือรู้ว่าสู้กันตรงๆ อาจจะยากหรืออาจจะมีปัญหาตามมา เลยต้องวางแผนแบบเหนือชั้นขนาดนี้ โดยเฉพาะตอนที่แกล้งตาย เอ่อล่อให้อาวเอี้ยงฮงบุกมาชิงคัมภีร์ถึงที่สำนักชวนจันเลย แล้วตัวเองก็โผล่พรวดออกมาจากโรงศพ ใช้ดัชนีเอกสุริยันจู่โจมเข้าไป โอ้ยตอนนั้นคือสุดยอดมากทำให้อาวเอี้ยงฮงนี่บาดเจ็บสาหัสต้องหนีไปรักษาตัวตั้งหลายปีเลยค่ะ
ก็นั่นแหละครับ จุดอ่อนสำคัญ หรือจะเรียกว่าจุดตายของอาวเอี้ยงฮงเลยก็ว่าได้ คือวิชาพลังคางคกของแกมันแพ้ทางวิชาดัชนีเอกสุริยันนี่แหละ เขาถึงได้กลัวต้วนจีเฮงมันมาก ตอนหลังที่บวชเป็นอิเต็งใต้ซือแล้วก็ยังกลัวอยู่ พยายามกีดกันทุกวิถีทางเลย แล้วก็ยังอุตส่าห์วางแผนจับคู่หลานชายตัวเองกับอึ้งยงอีกนะ กะว่าจะล้วงความลับคัมภีร์เก้าอิม แต่สุดท้ายก็เอไม่สำเร็จ มันก็แสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับว่า พอเจอจุดอ่อนจริง ๆ เข้าไป เขาก็มีอาการลนลานเหมือนกัน
อืม ถ้าลองเอาอาวเอี้ยงฮงไปเทียบกับคู่ปรับอีกคนอย่างอั้งชิดกง ยาจกอุดรนะคะ จะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆเลย อั้งชิดกงนี่คือ ตรงไปตรงมา มีคุณธรรม ไม่สนใจอำนาจลาภยศอะไรเลย ใช้ชีวิตสบายๆ แต่ยึดมั่นในหลักการ ในขณะที่อาวเอี้ยงฮงคือ เป้าหมายต้องมาก่อนทำได้ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเล่ห์เหลี่ยม หรือแม้กระทั่งลอบกัดซึ่งซึ่งหน้า
มันเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันแบบสุดๆเลยนะครับ ทำไมกิมย้งถึงต้องวางสองคนนี้ให้ต่างกันขนาดนี้ มีนัยยะอะไรพิเศษไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คิดว่ามันเป็นการเน้นธีมหลักของเรื่องนะคะ คือเรื่องคุณธรรมกับความทะเยอทะยาน อังชิดกงเป็นเหมือนตัวแทนของจอมยุทธในอุดมคติ ถึงจะดูเป็นยาจก แต่ก็ยึดมั่นในความถูกต้อง ส่วนอาวเอี้ยงฮงก็คือด้านมืดของความเป็นอัจฉริยะ คือมีพรสวรรค์สูงส่ง แต่กลับใช้ไปในทางที่ผิดทำลายล้าง การวางสองคนนี้เป็นคู่ปรับกัน มันทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าเส้นทางของยอดฝีมือเนี่ย มันเลือกเดินได้หลายแบบ และผลลัพธ์มันก็ต่างกันสุดขั้วจริง ๆ ค่ะ
ภาพที่ชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นตอนท้ายๆในมังกรหยกภาคสองนะครับ ที่หลุมศพของทั้งอังชิดกงกับอาวเอี้ยงฮงตั้งอยู่เคียงกันเลย แต่กลับมีแค่เยียก้วยกับเซียวแหลงนึ่งเท่านั้นที่ยอมไปคารวะหลุมศพของอาวเอี้ยงฮงด้วย มันสะท้อนความโดดเดี่ยวของเขาได้ดีมากๆเลยนะ แม้กระทั่งตอนตายไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำพูดของจิวแป๊ะทงที่เคยพูดไว้ น่าคิดเหมือนกัน แกพูดประมาณว่า พิษเท่าเอ๋ย เจ้าทำเรื่องเลวร้ายมาทั้งชีวิต แต่ได้ตายเคียงข้างยาจกเข้าก็ถือเป็นวาสนาของเจ้าแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะจริงนะคะ การที่เขาได้จบชีวิตลงข้างๆ คู่ปรับตลอดกาลอย่างอั้งชิดกง อาจจะเป็นบทสรุปที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็ได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ถึงแม้ทุกคนจะรู้ว่าเขาร้ายกาจแค่ไหน ใช้เล่ห์เหลี่ยมสารพัด แต่ยอดฝีมือคนอื่นๆ ก็ยังอดที่จะยอมรับในฝีมืออันร้ายกาจของเขาไม่ได้อยู่ดี
สรุปแล้วอาวเอี้ยงฮงก็คือตัวอย่างของอัจฉริยะที่ใช้พรสวรรค์ไปในทางที่ผิดจริง ๆ ความเก่งกาจที่เอ่อคุณจะนำไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้ กับนำมาซึ่งความพินาศให้ตัวเองและคนอื่น เพียงเพราะความทะเยอทะยานที่ไม่สิ้นสุดของเขา แต่เรื่องฝีมือนี่ต้องยอมรับว่าของจริง เป็นที่ประจักษ์ทั่วยุทธภพเลยครับ
อืม ประเด็นที่น่าจะเก็บไปคิดต่อได้ก็คือ การที่โลกของจอมยุทธซึ่งมีทั้งคนแบบอั้งชิดกง และคนแบบอาวเอี้ยงฮงอยู่ด้วยกันได้เนี่ย แล้วยอดฝีมือส่วนใหญ่ก็ยังคง เออเหมือนกับยอมรับนับถือในฝีมือของอาวเอี้ยงฮงนะ แม้จะรู้ดีถึงความไร้กาจของเขา มันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับค่านิยมในยุทธภพหรือเปล่าคะ ว่าบางทีความเป็นเลิศด้านวรยุทธ์อาจจะถูกให้ความสำคัญเหนือกว่าเรื่องคุณธรรมความถูกต้องหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะคะ